สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนภาษาเมนูต่างๆใน Windows 10 ให้กลายเป็นภาษาอังกฤษนะครับ หลายคนอาจจะอัปเดต Windows 10 มาจาก Windows 8.1 แล้วมันเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้เอง เหมือนผมอย่างนี้นะฮะ มาดูวิธีการกันครับ ขั้นแรกให้เราไปที่ปุ่ม Start คลิกขวาครับ เลือกไปที่แผงควบคุม หรือมันก็คือ Control Panel ของเรานั่นเอง ไปที่เมนูภาษานะครับ มันก็จะมีภาษาที่เราเลือกไว้ บางคนตอนลงอาจจะไม่ได้เลือกภาษาไทย มันก็จะโชว์แต่ English United States อย่างเดียวนะฮะ ให้ไปที่ตัวเลือกของภาษาอังกฤษนะฮะ ดูดีๆนะครับ มันมีตัวเลือกภาษาไทย ตัวเลือกของภาษาอังกฤษ ไปที่ตัวเลือกภาษาอังกฤษ หัวข้อแรกเลย ภาษาที่แสดงของ Windows คลิกไปที่กำหนดภาษานี้เป็นภาษาหลัก ปึ๊บ พอกดแล้วมันจะถามว่าคุณต้องการออกจากระบบเพื่อให้มันเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวนี้เลยไหม พอคลิกออกจากระบบปุ๊บ มันก็จะให้เราล็อกอินใหม่ที่หน้า Welcome นะครับ ครับ หลังจากที่ล็อกอินเข้ามาใหม่แล้ว ภาษาต่างๆใน Windows 10 ของเราก็จะกลายเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ แค่นี้ครับ ก็ยังไงถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดถูกใจนะครับ หรือ Subscribe ก็จะขอบคุณมากๆเลย ครับผม แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ